สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 13 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ ตัวเด่นของเราก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 นะ 40 41 42 43 46 47 49 70 71 72 73 74 76 79 นะคะ 147 497 149 976 970 เนาะ จับคู่ก็ 4774 4994 7997 นะ เราให้มา2กรณีเด้อนี่ 7 กับ 9 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 6 0 กับ 2 แค่นั้นเองเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ คราวที่แล้วของเราก็เข้า 6776 เด้อเราไปจนรวมไปจนถึงเราเฉพาะกิจนะ นี่ ที่เราทำล็อกไว้นะนี่ 209 090เด้อนี่ มันต้องมี9ติดนะงวดนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ